สวัสดีจ้า วันนี้ก็เข้าสวนเหมือนเดิม คนทำสวนก็เข้าสวนเหมือนเดิม เนี่ย มาตัดแต่งตัดต้นเก่าของสตรอเบอรี่ของปีที่แล้วออก ปีที่แล้วไม่ได้ตัดเนาะตรงเนี้ย ตรงนี้ปีที่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ปีนี้ก็จะมาทำมาหน่อย ทำเขาตัดออกแล้วก็ให้เขาขึ้นใหม่ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ปีที่แล้วตามธรรมชาติมากเลย เนี่ยแล้วก็เอาใบย่งใบหญ้าออก เนี่ย ต้นตามไหลเขาอะปลูกสตรอเบอรี่อะถ้าจะปลูกอะเอาไหลเขานี่แหละเห็นไหมไหลเขาเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอาปลูกได้หมดเลย แต่เราคือเราพอแล้วเราไม่เอาแล้ว แล้วก็จะใส่ตะกร้าไป ใส่ถังไป ช่วงทำสวน ทำสวนวนไป ตัดออกสตรอเบอรี่ปลูกง่าย อย่างนี้เลยให้เขาเอาออกให้เขามันเกลี้ยงหน่อย ให้เขารับกับแสงทนหนาวด้วยสตรอเบอรี่เนี่ย หิมะตกใส่ พอหิมะละลายก็เหมือนเดิม <laughs> ทนหนาว เราปลูกพอได้เก็บกิน พอไม่ได้ต้องไปวิ่งหา ซื้อ เก็บกินที่บ้านนี่แหละ นี่เลย ตัดเขาออกเกลี้ยงๆให้ดินเขารับแสงแดดหน่อย เพราะว่าปกติจะคุมมากเลย ถ้ามีไหลมีรากอะไรก็ตัดออกไปด้วย มันจะได้โล่งโปร่ง ตัดออกเลยนะ เดี๋ยวให้เขาขึ้นใหม่ ข้างนอกนี่จะได้กินนั่นแหละ หลังจากข้างในหมดอะข้างนอกเนี่ย ถึงจะได้กิน ตัดเขาออกให้หมดทำความสะอาดออก เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ทำเลย อีกอย่างหนึ่งรับมีดใหม่ด้วย ก็เลยเอาพอดีลอง มีดไม่คม รับมีดใหม่ ตัดเขาออก เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วตัดทีนี้พอตัดออกแล้วเนาะทีนี้ มันดูเหมือนแบบว่า เขาเริ่มจะต้นเขาเริ่มจะแก่ เนี่ย ต้นเขาเริ่มจะแก่เนาะ อย่างนี้เลย เห็นไหม บางต้นก็เริ่มตายอย่างเงี้ย ตายอย่างเงี้ย เริ่มแก่เริ่มขึ้นโคน เนี่ย เราก็จะได้มา ทำความสะอาดออก ไอตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะ แค่มาตัดออกแล้วก็เสร็จเนาะ ทีนี้พอดูแล้วรู้สึกว่า ต้นเขาเริ่มขึ้นโคน อย่างเงี้ย ตอเขาเป็นตออย่างเงี้ย เริ่มที่จะ ฝั่งโน้นน่ะคือเราออกมาจากในกรีนเฮาส์เมื่อก่อนมันอยู่ในขวดแล้วก็มาวางไว้เฉย ทีนี้ ต้นเขามันโผล่เกิน นะ สงสัยเราต้องมา รื้อใหม่รื้อแปลงใหม่แล้วเสียบลงไปใหม่ เพราะว่ารากเขาโผล่เยอะเกินตรงนู้น ดินเขาซะดินออกเนาะ เมื่อก่อนเราแค่เอาลงมาตั้งไว้เฉยมันอยู่ในขวด เนี่ย พอมาดูแล้วมันเป็นอย่างนี้ก็เลยจะคิดว่าต้องได้ทำใหม่นะ ถอนออกแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ ปลูกสตรอเบอรี่เพื่อ ที่จะทำให้เขาแบบว่ารากเขา ลงดิน ไม่ฟูเกินไป นะ ฝั่งโน้นนะมันขึ้นสูงเกินเพราะว่าเราเอาขวด มาวางเมื่อก่อนทีนี้มันก็เลยเป็นอย่างนั้น รากเขามันอยู่สูง สูงกว่าดินว่างั้นเถอะมันดูมันก็เลยเหมือนแบบว่า เหมือนต้นเขาแก่แต่มันไม่แก่นะ เพิ่งจะไม่กี่ปีนี้เอง ถ้าเราถอนออก ดึงออกแล้วก็มาเสียบลงใหม่คือทำแปลงให้มัน ปรับระดับให้มันเสมอกันหน่อย แล้วก็เสียบลงไปใหม่ เราว่ามันจะดีกว่า เดี๋ยวแต่ว่าวันนี้ไม่ทำวันนี้หรอกวันนี้ค่ำแล้ว วันนี้ก็น่าจะ3 โมง 4 โมงแลงแล้ว โมงเย็นแล้วนั่นนะ เราก็จะเข้าบ้านก่อนตัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกนะวันนี้มันก็แค่ปล่อยๆไม่เป็นไร ถ้าพรุ่งนี้เป็นเหมือนวันนี้เราก็มาทำต่อได้เนี่ย จะ ปรับแปลงเขา แล้วก็เสียบลงไปใหม่ เพื่อที่ จะให้เขา ได้ผลผลิตที่ดี อย่างเงี้ย ในรากเขาก็ยังอยู่นะเห็นไหมรากเขายังขาวอยู่ ยังใช้ได้อยู่แต่ว่า ไอ้พวกนี้สงสัยจะเป็นแบบ โดนหิมะแหละเนี่ยหิมะแช่อยู่นานหลายวันเนี่ย ก็เลยเป็นอย่างนี้แต่รากยังโอเคอยู่ เนี่ยราก ข้างล่างเขา เดี๋ยวเขาก็กลับขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย นั่นแหละเราจะมาเลือกเอาทีนี้เดี๋ยว ให้ วันนี้แค่ตัดก่อนแล้ววันหลังถึงจะมาทำต่อปรับดินเขาแล้วก็เอา ปุ๋ยขี้ม้ามาใส่แล้วก็เอาเขากลับลงไปที่แปลงเหมือนเดิม ดูดิ ปลูกง่ายสตรอเบอรี่ปลูกง่ายปลูกยังไงก็ได้กิน ไอ้ตัวนี้น่ะไม่เคยได้มาสนใจไม่เคยได้ทำความสะอาดไม่เคยได้ตัดไม่เคยได้ทำอะไรเลยน้ำก็ลดมั่งไม่ลดมั่งเพราะว่าเขาอยู่แปลงเดียวเนาะฝั่งนี้เนาะนู่นน่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยเขาอยู่แปลงเดียวแต่ว่าสตรอเบอรี่มีแค่ไม่ถึงครึ่งหรอก เนี่ย ของแปลงเนี้ย ก็เลยจะมาทำให้เขาดีๆหน่อย ทำให้เขาดีๆหน่อยทีนี้ ประมาณนี้เลย เนี่ยช่วงเนี้ย เราจะมาช่วงนี้จะทำความสะอาดออกเอาตัวไหนเลือกดูว่าตัวไหน พอที่จะ เอาเขาปลูกต่อและตัวไหนพอที่จะ แก่เกินไปก็จะแยกเขาออก นี่อย่างเงี้ย ก็เลย ตอนแรกก็แค่ว่าจะมาตัดออก ที่จริงอ่ะตัดออกมันก็ได้อยู่อย่างนี้มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันดูไม่สวย เดี๋ยวเราก็เลยคิดว่าจะทำใหม่ นี่ ไอ้พวกเนี่ยมันก็ได้เยอะมากเลยนะเนี่ยถ้า เรา ก็เอาพวกนี้แหละที่ทำเป็นพันธุ์ต่อไป เนี่ย ต้องทำ ดึงเขาออกอะ ประมาณว่า ดึงเขาออกดีๆทำความสะอาดเขาออกดีๆแล้วก็ เอาเขากลับลงไปใส่ปุ๋ยให้เขา นี่ประมาณนี้เลย ต้องทำไปทีละอย่างสองอย่างเพราะว่าเราปลูกผักกินเองเนาะ เราทำหลายอย่าง เรารอทำทีเดียวไม่ได้เราต้องค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป ไอ้ตรงโน้นก็ยังไม่ได้เอาหญ้าออก ตรงโน้นอ่ะมีหน่อยหนึ่ง ต้นไม้ที่มันขึ้นเนาะ เรายังไม่ได้ออก ตรงนั้นก็จะเป็นพวกกุยช่าย กุยช่ายกำลังขึ้นเต็มเลย ต้องมาเอาถอนหญ้าออกให้เขา นี่แหละคนทำสวน <laughs> อาจ้าไปก่อนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามากำลังใจค่ะ ทำสวนปลูกผักกินเองเนาะ ชีวิตพอเพียงในต่างแดนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แม่ทิพย์ไปแล้วค่ะ